สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสำนักข่าว ANG News ดิฉันเด็กหญิงพัชรีนกใหม่
น่ารักมากเลย
เนื่องในวันนี้นะคะ ได้ครบรอบถึงวันระลึกพระคุณครูบาอาจารย์ค่ะ วันนี้โรงเรียนอ่างพยางได้
ในเนื้อเพลงเขาบอกว่าครูเปรียบเหมือนอะไรคะ
จัดกิจกรรมพิธีไหว้ครูประจำปีพุทธศักราช 2555 วันนี้นะคะ
เรือ จ้าง ที่คอย
ดิฉันจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศพิธีไหว้ครูของโรงเรียนอ่างพยางประจำปีพุทธศักราช 2555 กันค่ะ
รับส่งผู้โดยสารจาก ฝั่งหนึ่งไปส่งอีกฝั่งหนึ่งก็เปรียบเหมือนว่า
ค่ะในวันนี้นะคะ ทางเรือนอ่างห้วยยางได้จัดพิธีไหว้ครู โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสุรานารี ท่านสมยศรัตนปริยานุชเป็นประธานในพิธี ได้มอบเงินทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน และมอบเงินสมทบทุนการสร้างพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ให้กับโรงเรียนจำนวน 100,000 บาทค่ะ และอีกทั้งได้ให้โอวาทให้กับนักเรียน ให้ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ และในครั้งนี้ได้มีการทำพานสวยงามเพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ และได้มีการประกวดพานสวยงามอีกด้วยค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัชรีนกใหม่และสำนักข่าว ANG News ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
เปรียบเลยครูไว้ว่า